สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา ทำ มะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ น้ำทั้งหอมทั้งหวาน บ้านไร่วังพยอมซื้อต้นพันธุ์เขามานะคะ จาก สมุทรสาครนะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบกินนะคะ ตอนนี้ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาชำนะคะกำลังจะปอก เอามาทำขนมนะคะ พอดีเลยเมื่อ ปอกเขาไป นี่ค่ะ เขาก็เกิดมีงอก โผล่ออกมาจากตาของเขานะคะ นี่ค่ะ ทุกลูกเลยนะคะ เลยบ้านไร่วังพยอมก็เลยว่าจะชำไว้ ก็เลยเอามะพร้าวมาแช่น้ำเฉาะแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาชำใส่ถุงกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำใส่ถุงดำนะคะ แต่จะทำใส่ ถุงข้าวสาร ที่1ถังเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถังเป็นถุง ที่ใส่ข้าวสารมาที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพับครึ่งถุง แล้วเราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในการที่ว่าจะเอามาชำ ต้นมะพร้าวนะคะ มาชำลูกมะพร้าวให้เขา แตกหน่อเพื่อจะได้เอาลงปลูกนะคะ มีคนบอกบ้านไร่วังพยอมว่า ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ในสวนมะพร้าวแกงนะคะ เขาจะกลายพันธุ์บ้านไร่วังพยอมก็อยากจะรู้เหมือนกัน เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมก็ขยายพันธุ์ มะพร้าวน้ำหอม ไว้เยอะเหมือนกัน แต่สมัยก่อนมะพร้าวน้ำไม่หอมคือเป็นมะพร้าวน้ำหวานนะคะ หวานจริงๆ และตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะมา ทดลองชำและก็ปลูก มะพร้าวน้ำหอมและก็หวานด้วยว่าเขาจะหวานและหอม เหมือนกับต้นแม่พันธุ์ของเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็จะมาดัดถุงก่อนนะคะ แล้วพับครึ่งถุงเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักดิน ใส่ถุงกันนะคะ เมื่อเราเอาดินใส่มาครึ่งถุง เราก็จะเอามะพร้าวของเรานี้ บ้านไร่วังพยอมจะไม่ตั้งต้นแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมจะนอนอย่างนี้นะคะ พอเวลาถ้าเกิดเขาขึ้นต้นมาเมื่อเราจะไปปลูก ต้นเขาเอ็นเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะนอนอีกครั้งหนึ่งคือก้น ของลูกมะพร้าวก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เวลาปลูก ลำต้นเขาก็จะนอนราบไปกับพื้น เพื่อทำให้ต้นของเขานั้นต่ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะฝังแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมอาจจะทำไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาทำนะคะ แต่รับรองค่ะ ว่าได้ผล เพราะบ้านไร่วังพยอมก็ปลูก สวนมะพร้าวไว้ ก็ประมาณ200ต้นแล้วนะคะ แต่เป็นมะพร้าวแกงนะคะมะพร้าวน้ำหอม เหลือจากที่ไฟเข้าสวนก็ไม่กี่ต้นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดินให้หุ้มแบบนี้เลยนะคะ มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด เหมือนเวลาหน้าฝนนะคะมะพร้าวแกง ของบ้านไร่วังพยอม ร่วงลงมาเมื่อเขาแก่จัด ฝนตกในช่วงระยะหน้าฝน ทำให้เขางอกออกมาได้นะคะในสวน ส่วนอันนี้ เราก็เอามาชำใส่ไว้แบบนี้นะคะเราจะรดน้ำ ให้ชุ่มอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ อาจจะทำให้เขางอกเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นแม่พันธุ์ได้อีกต้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เอาใส่ถุง ที่เป็น ถุง เขาเรียกว่าถุงข้าวสารนะคะหรือที่ คนจะนิยมเรียกกันว่าถุงปุ๋ยนะคะ หลายคนก็อาจจะว่า เอาถุงปุ๋ยใส่อย่างนี้น้ำจะไม่ขังเหรออ๋อไม่ขังนะคะ อันนี้เพราะถุงนี้ สามารถที่น้ำจะซึมได้นะคะถ้าเราใส่ไปนานๆเพราะบ้านไร่วังพยอมเคยใส่หมัก พวก ใยมะพร้าวนะคะหรือว่าขี้วัวนะคะน้ำก็จะเข้าในถุงปกตินะคะ ก็ได้แค่3ลูกนะคะที่เขางอกส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมเพิ่งจะสอยลงมาเมื่อสักพักหนึ่งนี้นะคะ ค่ะ น้ำเขาก็ยังดีแต่ก็บ้านไร่วังพยอมก็ว่าเขายังไม่มีงอกขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวจะไปตั้งไว้ในที่ชุ่มชื้นก่อน เพื่อว่าเขาจะได้ มีงอกขึ้นมาและเราถึงจะมาใส่ถุงเพาะชำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา เพาะชำมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวาน จากแม่พันธุ์ต้นเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแม่พันธุ์ต้นเดิมนะคะ ลูกเขาดกมากๆ แต่กระรอกจะเจาะมากมายนะคะ กระรอกที่บ้านไร่วังพยอมนี่จะเยอะมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ